ตอนนี้รถสินค้าขบวนที่ 985 กรุงเทพชุมทางหาดใหญ่กำลังจะ ผ่านจุดตัด ด้านทิศใต้ของสถานี เพชรบุรีนะครับ ผมอาจจะถือกล้องไม่ค่อยนิ่งนะ เป็นอัลสตอมเครื่อง MTU นะครับ ก็ไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ